ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับกิจกรรมตอสยามเติมยิ้มให้น้องปีที่สามนะครับก็วันนี้เรามาที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ
ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาทำกิจกรรมเติมยิ้มให้กับ ต่อให้กับน้องๆเป็นปีที่สามก็อยากจะ ร่วมทำกิจกรรมนี้ในปีต่อๆไปด้วยครับ
ค่ะก็เป็นตัวแทนจากกลุ่ม Black Red นะคะ วันนี้ก็ ได้มาช่วยน้องๆนะคะทาสีโรงเรียนแล้วก็มามอบพวกขนมนะคะ แล้วก็หนังสือให้แก่เด็กนะคะ ที่อยู่แถบตระเวนชายแดนนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของ ความภาคภูมิใจของกลุ่มเรานะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเด็กที่ได้โอกาสเออแล้วก็ไม่มีโอกาสอย่างเด็กที่อยู่ตามเมืองนะคะ ถ้าไงก็ถ้าปีหน้ามีอีกนะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมกันนะคะทำสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะคืนสู่สังคมไทยเราบ้างค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมมาจาก Honda Civic Family Club นะครับ ได้มาจากกรุงเทพนะครับมาสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ได้มาช่วยกิจกรรมกับน้องๆทาสีนะครับ แล้วก็มาแจกสิ่งของนะครับ ก็อยากจะชวนชวนเพื่อนๆ car club ต่างๆนะฮะ ให้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้กันอีกนะครับสำหรับปีหน้าเป็นปีที่สี่นะครับ อยากให้เพื่อนๆมากันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ มาจากซีอูดขับนะครับ วันนี้รู้สึกประทับใจที่มาร่วมทาสีทำกิจกรรมแจกข้าวอาหารกลางวันให้เด็กๆน้องๆที่ต่างจังหวัดครับ ครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับเรามามอบโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสนามเด็กเล่นการเรียนการศึกษานะครับก็ขอขอบคุณคาขับทุกท่านที่มาช่วยทางบริษัทต.สยามทำกิจกรรมดีๆในปีนี้ปีหน้าเข้าสู่ปีที่สี่ อยากให้มาช่วยกันมากๆขึ้นนะครับขอบคุณครับ